สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หมอนจะมาบอกวิธีการ นึกข้าวงา หรือหรือภาษาเหนือพี่หมอนก็บอกว่านึกนึกงาเจ้า นี่เขาต้องต้องนึ่งข้าวใหม่ๆนะเจ้าเนอะใจข้าวใหม่นึ่งนะ ใจข้าวใหม่นึ่งเป็นข้าวเหนียว ต้องใช้ข้าวใหม่นะคะ ข้าวเก่าจะไม่หอมและจะไม่นุ่ม นึ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปหนึกงากัน พี่หมอนกินคนเดียวพี่หมอนจะไม่เอาเยอะนะคะ แค่นี้พอ นี่ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการ หนึกงาค่ะ นี่ อันนี้ข้าวที่เราหุงเออนึ่งนึ่งมาใหม่ๆนะคะ ข้าวที่เรานึ่งมาใหม่ๆ ต้องเน้นต้องเป็นข้าวใหม่นะคะ ข้าวเหนียวข้าวใหม่ มันจะหอมแล้วก็นุ่มค่ะ นี่งา งาพี่หมอนเขาตำเรียบร้อยนะคะ พี่หมอนซื้อมาสิบบาท กินคนเดียวค่ะ เลยทำแค่นี้ กินคนเดียวเลยทำแค่นี้ นี่นะคะเขานี่เขานี่เขาตำให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ปกติจะเป็นเม็ดเราก็ต้องมาตำเอง แต่นี้เขาตำให้เราเรียบร้อย เราก็เอาเทใส่ข้าวได้เลย พี่หมอนจะใส่น้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ อันนี้เป็นเกลือ เกลือป่นนะคะ เกลือป่น พี่หมอนเอาแค่นี้ค่ะ ไม่เยอะ แค่นี้ นิดนึง หยิบมือนึงอะค่ะ หยิบมือนิดนึง แล้วก็คลุกค่ะ คลุกเลย นี่แหละข้าวคลุกงาค่ะ หรือทางบ้านพี่หมอนเรียกว่า ข้าวนึกงา ข้าวคลุกกับงาค่ะ นี่แหละ คลุกคลุกให้ทั่ว เม็ดงานี่จะเป็นกลมๆนะคะ ไม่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 ใช่เม็ดงาที่เป็นที่เขาเอา ทำอย่างอื่นนะคะ เม็ดงานี่มันจะมีเฉพาะช่วงหน้าหนาวค่ะ เม็ดงาจะมีเฉพาะช่วงหน้าหนาวได้กินปีหนึ่งก็กินครั้งหนึ่งค่ะ ข้าวคลุกงาปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่ง ถ้าถ้าถ้ากินกันหลายๆคนก็ทำเยอะๆค่ะ ก็จะต้องใส่งาเยอะๆ เพิ่มข้าว เพิ่มงา เพิ่มสูตร นี่พี่หมอนกินคนเดียว ก็เลยต้อง ทำไม่เยอะ นี่เป็นก้อนแล้วค่ะ หลังจากที่เราทำการนวด นวดเข้าหากัน เราทำการคลุกคลุกนวดเข้าหากันก็ ได้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เรียบร้อย กินได้เลยค่ะ เหมาะ เหมาะขนาด ทางเหนือเรียก ข้าวนึกงา ข้าวหนึกงา แต่ที่อื่นเขาเรียกอะไรพี่หมอนก็ไม่รู้ แต่บ้านพี่หมอนเรียกข้าวหนึกงา ถ้าจะเป็นภาษาภาคกลางเขาก็คงจะเรียก ข้าวคลุกงาเนาะ เป็นอะไรที่พี่หมอนชอบกินมาก ภาษาเหนือวันละคำเนาะ ข้าวนึกงาเนาะ ก็คือข้าวคลุกงา มันจะเหนียวเหนียว นุ่ม เหนียวนุ่ม มัน มันมัน มัน แล้วก็ มีรสหวานหน่อยๆเค็มนิดๆ ถ้าใครไม่ชอบหวาน ก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะ แต่พี่หมอนชอบนิดนึง เกลือนิดนึง เพิ่มรสชาติ งั้นมันจะมีแต่รสชาติงา มันจะมันอย่างเดียวค่ะ บางคนก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้ ข้าวคลุกกับงาก็กินได้เลยค่ะ แค่นี้ก็อิ่มท้องอยู่ได้แล้วค่ะ ถ้าอยู่แบบถ้าอยู่แบบไม่มีภาระเนี่ยแบบนี้สบายมาก อยู่แบบพออยู่พอกินแบบพอเพียง สบายมากเลยค่ะ พอเรากินเสร็จมันจะติดมือ ติดมือติดปากติดฟัน เดี๋ยวเราค่อยค่อยไปล้าง บ้วนปากเอา คลิปนี้พี่หมอน ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ คืออาหารเมืองเหนืออีกอย่างหนึ่ง อ๋ออันนี้เป็นขาวๆ อันนี้พี่หมอนคลุกไม่ทั่ว ยังมีขาวๆอยู่เลย พี่หมอนเป็นมือใหม่หัดขับนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ผิดพลาดประการใดพี่หมอนก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ พี่หมอนก็ขอให้ทุกคนสู้ๆ แล้วก็พี่หมอนก็สู้ๆเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ